สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินเที่ยวข้างนอกนะคะเช้าๆนี้นะคะ ดูรถนะคะเนี่ยจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นก็ดูรถนะคะรถเยอะนะคะในซอย นี่นะคะแล้วก็พาเดินนะคะชมต้นไม้ พาเดิน ชมต้นไม้ช่วงเช้าฝนตกมืดครึ้มเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ นะคะ เช้าพาเดินต้นไม้ นี่นะคะริมทางนะคะก็ วันนี้ก็เราก็มาพา รถสองแถวมันจะมีแล่นนะคะดู ทางด้านนู้นนะคะ ดูรถ เราก็มองดูรถก่อนนะคะรถมันแล่นเราจะข้ามไปทางด้านนู้นนะคะ อากาศดูค่ะอากาศข้างบนนะคะท้องฟ้านี่นะคะ เราพามาชมบรรยากาศข้างนอกช่วง ฝนใกล้ตกนะคะ นี่นะคะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะ นี่รถมันก็แล่นมาเอาก็เยอะ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกทุกวันจ้ะ ฝนจะตกทุกวันเลยนะคะ นู่นนะคะบรรยากาศข้างนอกวันนี้นะคะ บรรยากาศฝนมืดครึ้มเลยนะคะไปดูนะคะจะไปเหยียบ นี่ดูนะคะท้องฟ้า อันนี้เราเดินเข้าซอยนะคะ เดินเข้าซอยชมต้นไม้ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ นี่นะคะฝนมันตก นะคะแล้วก็ พามาชมนะคะบรรยากาศออกไปตลาดไม่ได้นะคะ เพราะมามันจะตาก เราทำปลาไว้จะตากก็ตากไม่ได้ค่ะดูแดดนะ ดูแดดนะคะ นี่นะคะ ดอกบัวนะคะ ดอกไม้
เขาคุยนั่นอยู่วิดีโอคอล
นี่นะคะ ที่ เพื่อนๆเขาก็รู้ว่าเปิดอะไรไว้ไฟบอกไฟมันออกนะคะแต่ไม่ใช่นะคะเรากำลัง ถ่ายทำนะคะ บรรยากาศข้างนอกนี่ค่ะดอกไม้สวยไหม นี่สวย นี่พามาชมนะคะดูท้องฟ้าดิ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศข้างนอกแล้วกันเนาะ ติด เดี๋ยวจะต้องปิดเสียงแล้วนะคะ เขาติดเสียงเพลง นี่ค่ะ ดูค่ะใบไม้ร่วงนะคะ ฝนตกเนี่ยใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะเดี๋ยวจะเก็บกวาดตรงนี้นะคะดูดิคะ เพียบเลยนะคะนี่ใบไม้จากต้นไทรนะคะ ร่วงเต็มเลยจ้ะ นี่นะคะต้นกำลังขึ้นนะคะ ฝนตกอีกแล้วจะตากปลาสักหน่อยจ้านี่นะคะ ร่วงเพียบเนี่ยลมมาแรงนะเห็นไหมคะเนี่ย โอ้นะคะโอ้โหมามืดเลยนะ มาอีกแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ใบไม้ร่วงนะคะนี่ค่ะพัดลมแรงพัดต้นไม้หัก ใบไม้นี่หักเลยนะคะเนี่ย แรงมากเลยนะคะเนี่ยแรงมากจริงๆแรงจริงๆนะคะค่ะจบแค่นี้นะคะค่ะ ก็